ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดอันนี้เป็นลายปักนะก็จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพโดยจะใช้วิชาโหราศาสตร์ที่เดินจริงดวงดาวเดินจริงนะแล้วก็เราใช้วิชาไพ่เทพฮินดูเป็นการขยายว่าสิ่งไหนดีดียิ่งขึ้นสิ่งไหนเสียทำยังไงบ้างให้หนักกลายเป็นเบานะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะเอาละเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีธนูแน่นอนนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีในรอบสามสิบปีนะครับกับบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยก็ต้องยกให้ชาวราศีธนูเลยนะครับว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าในพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยไม่สัมพันธ์กาลกินีและในดวงเดิมเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินไม่ไปตกอริมรณะวินาศก็สันนิษฐานได้ว่าการเงินของเราจะดีมากๆเลยเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะขยายเกี่ยวเรื่องของการเงินยังไงบ้างนะครับเอาละเรามาดูกันเลยนะได้ไพ่โคนันทิก็ยังเป็นในช่วงที่ลายปักนี้สิบห้าวันนี้นะครับการเงินของชาวราศีธนูเนี่ยยังเป็นในทิศทางที่ดีอยู่นะเขาเรียกว่าโคนันทิกำลังพาพระแม่อุมาเอ่อพาพระศิวะไปแต่งงานกับพระแม่อุมาเทวีนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่จะราบรื่นนะครับมีความสนิทสนมมีความคุ้นเคยกันในลักษณะต่างๆเนาะเกี่ยวเรื่องของการเงินนะก็ลองดูว่าเราจะหาเงินหรือหารายได้จากอะไรได้บ้างนะที่เกี่ยวเรื่องของความสนิทสนมนะครับนะรวมทั้งเกี่ยวเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะก็คือการที่เดินไปข้างหน้าใช่ไหมคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะหาทักษะเพิ่มในเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆตามศักยภาพของเรานะถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรยังไงก็ลองถามผู้รู้หรือเรียนรู้ศึกษาเองเกี่ยวกับเรื่องของการช่องทางในการหาเงินต่างๆเพราะว่าการที่อยู่ดีๆเงินจะเข้ามาเองเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็นขึ้นมานะถ้าเกิดเราติดขัดเรื่องของรายได้การเงินลองดูซิว่าเราพอที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างเทียบกับความสามารถของเราเทียบกับเวลาที่เรามีนะครับแล้วก็ลองทำลงมือทำนะไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างดีนะก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีธนูเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวในเรื่องของคู่ครองนะก็ต้องบอกว่านะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวพระพุธเนี่ยตอนนี้ก็มากุม ลัคนาเนาะนะแล้วกลุ่มลัคนาในลักษณะประมาณนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนาะได้ตำแหน่งณระนะอุดมเกณฑ์ด้วยสำหรับเอ่อ ลัคนาที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนนะก็คือชาวราศีธนูเนี่ยแหละนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะมีการเข้าใจกันมีการคุยกันเหมือนกับเขาเข้ามารับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในลักษณะต่างๆมีการเอาอกเอาใจมีการเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะก็ถือว่าโอเคนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากจะเสริมอะไรเกี่ยวเรื่องของความรัก เอาละนะก็จะได้ไพ่นะครับโอ้โห นรสิงห์นะครับคือไพ่นี้ก็จะมาเตือนนะครับสำหรับชาวราศีธนูที่ตอนนี้นะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาเนี่ยให้เช็คดูนิดนึงนะครับคนที่เข้ามาพัวพันกับเราหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเรานะครับ เขาเนี่ยเคลียร์ปัญหาส่วนตัวเขาได้หรือยังนะแต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยเราก็พอที่จะสังเกตเห็นได้โดยง่ายนะว่าเหมือนจะเคลียร์กันยังไม่ขาดนะ นะครับลองดูนะสำหรับคนที่เข้าข่ายลักษณะประมาณนี้ที่ ยังมีเกณฑ์ที่ คู่ครองเขายัง ยังติดติดขัดขัดอยู่นะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะเพราะว่าถึงขั้นแบบว่าลงไม้ลงมือกันเลยล่ะไพ่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเขายังตัดไม่ขาดหรืออะไรยังไงก็ให้ให้เขาไปเคลียร์กันนะให้เรียบร้อยก่อนเราตัวเราออกมาก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนยังร้อนๆระอุระอุกันอยู่นะนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับตามพื้นดวงเนี่ยนะครับชี้ว่าดีนะครับแต่ว่าในไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าการที่ปัตตนิมากุมลัคนาและเป็นปากก็แปลว่าแฟนของคนอื่นมาหาเราเราอาจจะมีอะไรที่ดีหรือมีบางสิ่งบางอย่างนะที่ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เหมือนกับฝ่ายของอีกคนหนึ่งยังไม่ยอมนะยังเป็นในเรื่องของคดีกันอยู่ยังเป็นในเรื่องของการหึงหวงนู่นนี่นั่นนะยังไงเราก็ต้องเอาตัวรอดเราไว้ก่อนนะ เช็คให้ดีๆนะถ้าเกิดว่าคนไหนที่เข้าข่ายว่าเขายังตัดไม่ขาดคุณก็ ถอยออกมาก่อนนะอย่าเสี่ยงดีกว่านะถือว่าไม่ค่อยจะให้คุณนะอะไรประมาณนี้เอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูเกี่ยวเรื่องของการงานนะก็ดาวเจ้าเรือนการงานมากุมลัคนานะได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์ก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามาเยอะงานเข้ามาดกนะครับงานเข้ามามากในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่การเงินดีความรักดีแล้วก็การงานดีนะถ้าไม่เป็นการกินีจรนะก็ดีแต่ถ้าเป็นการกินีจรก็คือจะตรงกันข้ามเลยนะครับเหมือนอย่างไพ่เมื่อกี้เนี้ยก็เป็นการเตือนสำหรับเคสบางเคสที่น่าจะเป็น ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นกาลกินีแหละถึงออกไพ่นรสิงห์มานะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการงานซิว่าจะยังไงเนาะ การงานโอ้โหสุดยอดอันนี้ถือว่าดีมากสำหรับคนที่คิดจะขยับขยายหรือจะทำอะไรยังไงลองปรึกษาครอบครัวนะคุณอาจจะได้ได้ข่าวดีนะฮะบางคนเนี่ยอาจจะขาดเงินทุนบางคนอาจจะริเริ่มทำอะไรร่วมกับครอบครัวเนี่ยลองปรึกษากันดูก่อนนะเป็นทิศทางที่ดีไพ่นี้เป็นไพ่ของความอบอุ่นนะนะครับก็คือพระศิวะแปลงร่างให้ภรรยานั่งพระแม่อุมาเทวีแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็มีหอยฝังมี เอ่อถืออาวุธถือดอกบัวถือจักรก็คือเหมือนกับจะทำอะไรเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนรอบข้างนะจากคุณพ่อจากคุณแม่จากญาติพี่น้องนะครับนั่นหมายถึงว่างานที่คุณจะทำเนี่ยผ่านหมดนะถ้าเกิดคุณได้จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วลองปรึกษาคนรอบข้างคนใกล้ชิดคุณและทุกคนเนี่ยไม่มีข้อโต้แย้งนะครับจำนวนด้วยหลักฐานจำนวนด้วยเหตุผลจำนวนด้วยความเป็นไปได้แล้วเนี่ยคุณจะคิดอ่านทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานคุณทำได้เลยคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงแต่ถ้าเกิดมีใครที่ทักขึ้นมานิดนึงคุณก็อย่าไปโกรธนะครับเพราะว่ามาจากความหวังดีจริงๆนะครับให้เราไปแก้ไขให้มันถูกต้องก่อนไม่ใช่ว่าบางครั้งเราอยากจะได้อะไรแล้วต้องการคนคอยตามเราเลยแบบเอ่อไม่สนอะไรเลยอย่างนี้ถือว่าไม่ให้คุณกับดวงชะตาตามไพ่นะนะฮะก็คือฟังคนรอบข้างถ้าทุกคนเห็นดีเห็นชอบแล้ว ก็ถือว่าลงมือได้สามารถทำได้เลยนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุขภาพกันนิดนึงนะครับเนื่องจากดาวพระจันทร์เนี่ยท่านเดินไว เดินเดินเกือบทุกราศีเลยนะครับในรอบหนึ่งเดือนนะก็ในช่วงปักนี้ก็จะอยู่แถวประมาณนี้นะตั้งแต่เมถุนไปจนถึงธนูเนี่ยแหละนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเกี่ยวเรื่องของสุขภาพจะเตือนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้ไพ่ สุภัทราเป็นไพ่ที่เหนื่อยนะครับเป็นไพ่ที่เหนื่อยกับภาระ แบกภาระ ลักษณะต่างๆเนี่ยบางครั้งก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตัวเองเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคือไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่เหมือนกับ ตัวเองเนี่ยมีภาระที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างหรือเรามีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยอยู่ นะครับและมันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายแต่ว่าเราจะต้องทำสิ่งทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ให้มันดีที่สุดเพื่ออนาคตของตัวเองนะก็ต้องใช้สติปัญญานะใช้ความอดทนใช้ความอึดค่อนข้างมากบางครั้งก็ทำให้เราเหนื่อยล้าได้เหมือนกันนะครับนะก็แนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าหักโหมอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวถ้ารู้สึกว่ามันเหนื่อยก็พักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหทำจนหามรุ่มหามค่ำจนท้ายที่สุดก็ไปนอนโรงพยาบาลนะอะไรเงี้ยไม่ได้นะก็ดูแลตัวเองหน่อยนะแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสำเร็จนะสู้แล้วก็สำเร็จนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะเอาล่ะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ